สวัสดีวันพุธนะคะ แม้ว่าวันที่ฝ้ายอัดอยู่นี้จะเป็นวันเสาร์ก็ตาม วันนี้ก็อย่างเช่นเคยนะคะ มีเวลาว่างก่อนที่จะประชุมกับลูกความเนาะก็แวะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆฟังสักเล็กน้อย คลิปวันนี้นะคะเป็นประเด็นเรื่องที่เกี่ยวกับลูกจ้างท่านหนึ่งค่ะ โพสต์ด่านายจ้าง แล้วก็บอกว่าไม่ได้เอ่ยชื่อทำไมถูกเลิกจ้างได้ยังไง แบบนี้เป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะคะ ซึ่งจริงๆกรณีนี้ฝ้ายเคยเขียนไว้ในเพจแล้วนะคะว่ามีลูกจ้างท่านหนึ่งโพสต์ด่านายจ้างว่า กินข้าวนะเว้ยไม่ได้กินลมนะคะ บริหารแบบนี้ลูกน้องก็ตายหมด พูดมาได้ขาดทุนทุกเดือน กูเห็นลูกค้าเข้าร้านเต็มตลอดเลย แบบนี้ค่ะ คือถ้ามันสื่อได้ว่าเขาว่านายจ้างอยู่นะคะ แล้วก็โพสต์นั้นเป็นโพสต์สาธารณะ ไอ้คำว่าสาธารณะเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเปิดพับลิกรูปโลกอย่างเดียวนะ สาธารณะหมายถึงคนอื่นเห็นเพื่อนเขาเห็นนะคะ ไม่ว่าจะวงเล็กวงกว้าง ก็ทำให้นายจ้างเกิดความเสียหายกระทบต่อภาพลักษณ์บริษัท แบบนี้นายจ้างเขาก็มีสิทธิ์เลิกจ้างได้นะคะ โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย เพราะถือว่าลูกจ้างเนี่ยกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งเก้าวงเล็บสองนะคะ ก็คือว่าจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย เผลอๆนะคะ ในการเลิกจ้างครั้งนี้อาจจะไม่ได้ค่าตกใจด้วย เพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำการนะคะ ที่ไม่ทำให้หน้าที่ของตนสำเร็จลุล่วงไปนะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งนะคะ มาตราห้าร้อยแปดสิบสาม หรือถ้าเกิดใครอยากอ่านฎีกานี้นะคะ สั้นๆ ก็สามารถไปเสิร์ชอ่านได้ที่ฎีกาหมายเลขนะคะ แปดสองศูนย์หก ในปี หกสิบ ก็เขียนไว้ชัดเจน ฎีกานี้ก็เท่าที่ฝ้ายหามาเนาะ ก็ไม่ได้โพสต์ชื่อนายจ้างชัดเจน แต่มันอยู่ในประการที่สื่อได้ถึงว่านายจ้าง กระทบต่อภาพลักษณ์บริษัท ทำให้คนที่จะเข้ามาร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นซื้อขายสินค้าและบริการ เข้าใจได้ว่าบริษัทเนี้ยเอาเปรียบลูกจ้าง บริหารงานไม่ดี แบบนี้กระทบกับบริษัทแน่นอน อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะว่าในกรณีอย่างนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องโพสต์ทุกอย่างที่เราคิด หากมีข้อคับข้องหมองใจนะคะ บางทีการปรึกษานายจ้างหรือตัวแทนนายจ้างตรงๆ ด้วยถ้อยคำสุภาพก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีนะคะ หรือว่าอาจจะเอ่อเข้าไปหาทางแก้ปัญหาด้วยการเช่นเงินเดือนไม่ขึ้นเลยอะแต่งานทำมาเยอะมากเลยนะ แบบนี้พอปรับจูนกันยังไงได้บ้างนะคะ อาจจะเข้าไปคุยตรงๆหรือไม่นะคะ อาจจะถ้าเกิดว่ามองว่าองค์กรนั้นร้านนั้นเอาเปรียบเรามากจริงๆเนี่ย ครั้งต่อไปเราก็อาจจะต้องมองหางานในที่ใหม่เผื่อไว้ด้วย ก็ยังดีกว่าไปโพสต์ด่าเขาแล้วตกงานโดยที่ ยังหางานใหม่ไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ฝากสั้นๆไว้แค่นี้ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจฝ้ายแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายไปก่อน เจอกันวันพุธหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ